สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสื่อวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องการบอกเวลาค่ะ สื่อตัวนี้นะคะจะเป็นสื่อช่วยสอนครูอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับครูที่ ไม่มีนาฬิกาหรือว่า เวลานำมาสอนนักเรียนเนี่ยค่ะ จะได้ไม่ต้องวาดรูปบนกระดานใช่ไหมคะ หรือไม่ก็ให้นักเรียนนะคะ ออกมาค่ะ จะได้ไม่ต้องวาดรูปหลายรูปใช่ไหมคะ คราวนี้สื่อตัวนี้นะคะจะเป็นสื่อแม่เหล็กด้วยนะคะ ก็คือ จะเป็นสื่อแม่เหล็กด้วยแล้วก็สื่อที่ใช้เขียนด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือครูสามารถที่จะเขียนเข็มนาฬิกานะคะ แล้วก็ให้ผู้เรียนเนี่ยค่ะนำมาติดว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว ก็จะนำเนี่ยค่ะที่เป็นแม่เหล็กนะคะ มาติดอย่างเช่นตอนนี้8:35 นาทีผู้เรียนก็จะติดลงไปมีเลข0เลข8เลข3แล้วก็เลข5แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ให้ผู้เรียนติดแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถเขียนไปได้แบบนี้เลยค่ะ เลข0จะสามารถเขียนลงไปได้เหมือนกันนะคะ สื่อตัวนี้จะใช้ทั้งเป็นแม่เหล็กก็ได้ หรือจะเป็นสื่อที่ใช้เขียนก็ได้นะคะ ก็จะช่วยเบาแรงแล้วก็ช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจง่ายขึ้น ยิ่งมีสื่อนะคะ ผู้เรียนก็จะยิ่งสนใจในการเรียนมากขึ้นค่ะ ทดลองใช้แล้วผู้เรียนชอบมากค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ